สวัสดีกันด้วยนะครับผม GoDJI_KunG นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod shader นะครับ คือบางคนก็อาจจะเบื่อกับ กราฟิกอย่างนี้นะครับ ก็รู้สึกเบื่อนะ ใครที่เล่น Minecraft แบบ จะให้ดูมันมีสีสันนะฮะให้เกม Minecraft มันน่าเล่นยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะโอเควันนี้ผมก็จะมาสอนกันนะครับ สำหรับใครที่ก่อนรับชมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง วันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะฝากติดตามด้วยนะครับผมมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแล้วกันไปอันดับแรกนะครับ เราก็เข้า Google Chrome นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างไว้ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีอยู่2ลิงก์นะครับ ก็จะมีOptifine แล้วก็ Shader นะครับโอเคผมก็จะกดอันแรกคือเราต้องลง Optifine นะครับโอเคลง Optifine ฮะ คือ ผมมาลงไปแล้วนะครับ แต่ผมก็จะสอนอย่างนี้แล้วกันนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับจะลงไฟล์ซ้ำให้ช่างมันนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็เราก็กดเก็บไว้นะครับ แล้วก็กด Optifine ตรงนี้นะครับ เราก็กด install แต่ผมไม่ install เพราะผมลงไปแล้วนะครับ โอเค เราปิดไปแล้วก็ปิดนี้ไปด้วยนะครับ อันดับที่2ครับ เราก็จะลงshader นะครับ ก็คือเราจะเลือกแบบไหนก็ได้ จะมี light normal high แล้วก็expense extends พูดยากกว่าผมจะเรียกว่า extends นะครับ โอเคเนาะ ผมจะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษนะครับ เพราะผมพูดอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเคนะครับ เราก็กด เราจะเลือกอันไหนก็ได้ครับ ถ้าใครคอมกากนะครับ เราก็กด light ไปนะครับ แต่อย่างต่ำนะครับ การ์ดจอเนี่ยให้เล่นเป็นแบบGTX 950 ขึ้นไปนะครับ จะดีกว่านะครับ มันจะได้เล่น จะได้ไม่ค่อยกระตุกนิดนึง นะครับ มันจะมีกระตุกบ้างก็มันอยู่ที่การ์ดจอคนเนาะ ก็แต่ผมมัน ไอใช้ RTX ไง ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน อันที่มันสูงสุดก็ได้ ผมจะเลือกอันนี้ดีกว่านะครับ อันที่จะมีอะไรแสงสะท้อนอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเนาะ โอเคนะครับ ผมก็จะโหลดไปนะครับ โอเคครับ ไปโหลด โอเค โหลดครับ รอ โอเคนะครับ มันมาแล้วนะครับ แล้วก็ เราพิมพ์เลยนะครับว่าพิมพ์ว่า app data นะครับ โอเค พิมพ์ app data นะฮะ แล้วก็ขึ้นนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็กดคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมขอย้ายไฟมาข้างล่างข้างนอกก่อนนะครับ จะได้ดูง่ายๆ อันนี้ผมก็จะปิดไปเลยนะ ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็กดMinecraft หาที่มันเป็น Minecraft ครับ ที่มันเป็นจุด Minecraft นี้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่ไม่มีไฟล์shader pack นะครับ ก็ เราสร้างขึ้นมาสมมุตินะผมลบ อันนี้ผมลบ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าshader pack นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวมีตัว S ด้วยนะครับ มีตัว S เราก็กด shader pack นะครับ เข้าไปมันจะมีไฟล์ว่างๆนะครับ เราก็ลากไปครับ ลากไปนะครับ อันนี้ผมขอลบหน่อยจะได้ดูดีๆอ่ะ โอเค อันนี้ลงเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ครับ มันลงเสร็จแล้วนะครับ โอเค เราก็เสร็จแล้วไงต่อครับ เราก็ เข้า Minecraft ครับ ทีนี้ทำไงต่อครับ เข้า Minecraft ครับ พิมพ์เข้า Minecraft ครับ นี่ เข้า Minecraft นะครับ เราก็เลือก เกมให้มันเป็น Optifine นะครับ ถ้าปกติถ้าเราไม่ได้ลงมันจะลงแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเป็น Optifine นะครับ นี่ Optifine นะครับ อันนี้ผมใช้เวอร์ชัน1.16.4 นะครับ เราก็กด Play ไป นะครับ โอเคครับ เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่ะหลังเราจะภาพมันจะดูแบบจืดๆนะครับ ไม่มีแสงเงาเลยนะครับ แล้วถามว่ามันเปลี่ยนไป อ้าว แล้วมันเราลงแล้วทำไมมันไม่เปลี่ยน คือมันเปลี่ยนครับ แต่มันเปลี่ยนตรงที่ว่า นี่ครับ มันจะมีเข้า นี่ครับ นี่ฮะ เข้าการตั้งค่านะครับ แล้วกด Video Setting นะครับ แล้วกด Shader เนี่ย มันจะมีเพิ่มเนี่ยขึ้นมาครับ Shader เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเห็นที่เราลง นะครับ กดที่ที่เราลงไว้นะครับ โอเค สังเกตนะครับ ภาพตอนนี้เป็นอะไรเอ่ย มีเงาแล้วนะครับ มีเห็นตัวเราเลยเห็นไหม เห็นตัวเราแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เวลาลง shader ก็จะเป็นเมฆก็ดูเมฆก็จะมีเมฆจริงๆนะครับ แต่ผมแนะนำครับการเล่น Minecraft นะครับ แนะนำครับให้ปิดเมฆครับ ปิดเมฆนะครับ โอเคนะ ผมลืม น่าจะเป็น แล้วผมก็ลืมเหมือนกันว่าปิดเมฆตรงไหน นี่ปิดตรงนี้นะครับ เรากดปิดไปเลยนะครับ อย่าไปเปิดมันนะครับ โอเคเนาะ ก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ลงเสร็จแล้วสวยมากน่าเล่นนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมสอนลงอีกก็ บอกผมแล้วกันเม้นต์มาเลยนะครับ อยากให้ผมสอนลงอะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน แบบนี้ สวัสดีครับ บาย ฮู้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  เฮ้ จุ๊บจุ๊บ เฮ้